ผมชอบกีฬาทุกอย่างที่มันท้าทาย มันเหมือนขับรถแข่งอ่ะ อย่าลืมว่าคนที่แชมป์รถแข่ง หรือคนที่ขับฟอร์มูล่าวันทุกคนเลย มาจากแชมป์โกคาร์ทหมด คือกีฬาโกคาร์ทมันมีความตื่นเต้น และมีการตัดสินใจ จริงๆมันก็ใกล้เคียงกับธุรกิจนะครับ เพราะการขับโกคาร์ทโดยเฉพาะการแข่งขันมันต้องดูโอกาสและจังหวะ โอกาสของการที่จะเข้าชนะ หรือโอกาสที่เราจะตัดสินใจ แล้วดูยุทธศาสตร์ของคู่แข่งด้วยว่าเขาจะขับยังไง ช่วงจังหวะโอกาสที่ดีๆ เราสามารถแซงได้ มันก็เหมือนโอกาสทางธุรกิจ ถ้าเราเห็นโอกาสที่ดี เราก็น่าจะรีบเร่งนะครับ เพื่อให้ได้โอกาสนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนของรถ การขับเคลื่อนของประเทศมันจะคล้ายๆกันเป็นสภาพรถของประเทศไทยเนี่ยจะต้องรีบแก้ไขอย่างรุนแรง เราเคยมีรถที่สภาพดี แล้วเราก็คือหมายถึงประเทศเรามีชัยภูมิที่ดี เพียงแต่ว่าวันนี้เองสภาพรถเราไม่เอื้ออำนวย สภาพคนขับก็เอาคนขับที่ไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามา ต้องดูว่าปัญหาเส้นทางที่เราจะขับเนี่ยปัญหาก็คืออะไร วันนี้ปัญหาประเทศคือเศรษฐกิจ มันจะต้องคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ดีๆ คนที่รู้ชำนาญเส้นทางนี้เรื่องนี้ดีๆ มาขับให้ได้ สวัสดีครับ ผมสุพันธุ์ มงคลสุธี ประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพรรคและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคไทยสร้างไทยครับ ผมเติบโตมาจากธุรกิจเล็กๆของคุณพ่อคุณแม่ที่ทำเรื่องเครื่องเขียน แล้วก็ทำสมุดนักเรียนก็ขายส่ง ยอมรับว่าเราก็พยายามที่จะมองว่าหนทางอะไรที่มันจะทำให้ธุรกิจเราโตขึ้นได้ มีร้านเครื่องเขียนร้านหนึ่งนะครับ มีห้องห้องเดียวนะครับ แล้วก็ขายส่งเครื่องเขียนนะครับ คุณพ่อก็ไปเอาจากสำเพ็งแล้วก็ไปวิ่งต่างจังหวัด เพราะต่างจังหวัดเมื่อก่อนคมนาคมไม่ดี ระบบสื่อสารไม่ดี เราก็เอาจากสำเพ็งแล้วก็มาส่งเขาอีกที แล้วก็ตอนหลังก็เริ่มโตขึ้นก็มาทำสมุดเอง เห็นสมุดนักเรียนเนี่ยมันขายได้ดีนะครับ ผมก็มาช่วงจังหวะนั้น จุดผันเปลี่ยนของผมก็คือว่าผมซื้อคอมพิวเตอร์ สมัยก่อนแสนกว่าบาทนะครับ ตอนนั้นคอมพิวเตอร์เพิ่งมานะในเมืองไทยผมก็ศึกษาคอมพิวเตอร์ทำงานอะไรบ้างมีงานผมก็ไปดูอ๋อคอมพิวเตอร์ลงบัญชีได้นะ print report ได้นะ ซึ่งเป็นเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นเมื่อก่อนเราต้องใช้มือทั้งหมด ผมก็เลยยอมลงทุนซื้อมาหนึ่งเครื่องมาใช้งาน พร้อมปรินเตอร์ แล้วก็มาเก็บ inventory ทั้งหมด สี่สิบ ปีที่แล้วได้แสนหนึ่งหมื่นผมยังจำได้ ถ้าเปรียบตอนนี้ก็คือล้านกว่าบาทอะแล้วผมก็ทำ supply เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับลงพิมพ์ผมก็มามองว่า ผมก็เบื่อทำสมุดนักเรียนหนึ่งเครื่องเขียนนี่เป็นวงการอะไรที่เครดิตยาวมาก สมัยก่อนนะคุณต้องปล่อยเครดิต เก้าสิบ วัน ซึ่งมันนานมาก เพราะกระดาษเนี่ยผมต้องไปซื้อเงินสดนะ เครดิตเขาให้คุณ สามสิบ วันอย่างเก่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นหนี้ตรงนี้นานมากกว่าจะเก็บเงินได้ ประเด็นที่สองคือมันจะเป็นช่วงเวลาปีหนึ่งทำธุรกิจแค่สองครั้ง เดือนมีนาเมษาจะทำงานทั้งวันทั้งคืนเลย เพราะจะเปิดเทอมพฤษภาสมุดนักเรียนจะขายดีช่วงเดือนพฤษภาอย่างเดียว แล้วก็เปิดเทอมสองซึ่งจะน้อยลง เพราะฉะนั้นที่เหลือจะว่างเลย ผมก็มีความรู้สึกว่ามันไม่สนุก ผมก็เลยมาหันมาทำกระดาษคอมพิวเตอร์ เริ่มจากกระดาษเปล่าๆจนรับพิมพ์แบบฟอร์ม ที่เป็นชื่อบริษัทแบบฟอร์มต่างๆ ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อย จนวันหนึ่งผมก็คิดว่าโอ้คนทำกระดาษคอมพิวเตอร์เยอะแล้ว ผมก็มาทำเรื่อง สิ่งพิมพ์ที่เป็น security ผมอยากทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ เช็ค statement นะครับ passbook แบงค์พวกนี้เราก็อยากจะเข้าตรงนี้ เพราะว่าตอนที่ผมทำกระดาษคอมพิวเตอร์ผมไม่ค้าขายกับแบงค์โดยตรง แบงค์ก็ซื้อกระดาษคอมพิวเตอร์ผมก็เห็นพวกนี้โอ้ไม่มีคู่แข่งเลยอยากทำก็พยายามศึกษาเรียนรู้จากพวกนี้ แล้วก็ตอนหลังก็มาทำเอง เอกชนเคยพูดตลอดเวลาว่าถ้ารัฐไม่ขัดขวางมันก็ทำให้เดินได้ ไม่ต้องมาช่วย แต่ถ้ายิ่งช่วยเราจะบินปื้นเลย เดี๋ยวว่าสมัยนั้นสมัยนี้สมมติว่าเราจะนำคอมพิวเตอร์จอคอมพิวเตอร์เข้ามา แล้วเชื่อไหมว่าถ้าเราขายโรงพยาบาลมันต้องผ่านอย. คุณตลกไหม มันต้องมีใบอนุญาตอย.นะครับ ซึ่งถามผมผมไม่รู้หรอกว่าเราขายจอคอมพิวเตอร์ตั้งเยอะ แล้วก็รัฐเราก็สั่งเข้ามาถูกต้องเสียภาษีถูกต้องทุกอย่าง วันหนึ่งก็มาจับบอกว่าเฮ้ย อินวอยทั้งหมดเนี่ยสามสี่ปีเนี้ย ที่คุณเอาเข้ามาไม่ได้ผ่านอย.จะปรับจะจับเราสองเท่า ทั้งนี้เราเสียภาษีถูกต้องนะ อย่างเงี้ย มันเสริมสร้างอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ คือผมว่า mindset ของรัฐที่ควรปรับก็ต้องมองว่าทำยังไงต้องไปช่วยเหลือให้ธุรกิจเขาเข้มแข็งขึ้น อย่างที่ผมบอกเรื่องเรื่องสรรพากรหรือแม้แต่ศุลกากร ต้องให้ความกระจ่างสามารถที่จะ transparency ได้ตรวจสอบได้สรรพากรจะต้องเป็น coaching ให้คนเหล่านี้ ไม่ใช่นักธุรกิจเจอสรรพากรแล้วกลัวเราอนาคตต้องเจอสรรพากรแล้วเออสรรพากรต้องมาคิดหาวิธีที่ทำให้เอกชนเสียภาษีน้อยที่สุดแต่ถูกต้อง เพราะว่าอย่าลืมนะคนเสียภาษีคือลูกค้าสรรพากรสรรพากรก็ต้องมาสอนให้เขามีรายได้ได้ง่ายขึ้นจะได้เสียภาษีได้ถูกต้องและเร็วขึ้น แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการหักลดหย่อนมีวิธีการทำเยอะแยะ แล้วเขาก็กู้แบงก์ง่าย เพราะนักธุรกิจทุกคนธุรกิจโตขึ้นยังไงต้องใช้เงินข้างนอก เงินตัวเองกำไรมาไม่ทันหรอก ค่อยๆสะสมมา เพราะเมื่อก่อนเราอยู่เอกชนเราห่างกับภาครัฐเยอะ พอเราเข้าไปอยู่สภาอุตสาหกรรมมันก็เข้าใกล้ชิดขึ้น เราก็ค่อยๆสะสมมาว่าจริงๆแล้วอำนาจรัฐจะทำให้มันดีขึ้น มันไม่ยาก ถ้า ภาครัฐภาคเอกชนจับมือกันจริงจังเนี่ยไปได้ดีแน่นอน ต้องยอมรับว่าหนึ่งเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนโลกเร็วมาก เรื่องของสาธารณสุขกำลังเปลี่ยนโลกเร็วมากเรื่องโควิด เพราะฉะนั้นเราเองมองเรื่องนโยบาย วันนี้คือ New World Economy คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราก็ต้องดึงทุกศักยภาพเข้ามา สิ่งที่ต้องทำได้คือเราต้องช่วยตัวเองให้มากที่สุด ดังนั้นการช่วยตัวเองให้มากที่สุดก็คือต้องช่วยให้คนไทยเข้มแข็งเร็วที่สุด สิ่งที่ผมผลักดันก็คือเรื่อง Make in Thailand ผลักดันตลอดเวลาตั้งแต่อยู่สภาอุตสาหกรรมจนกระทั่งเราสามารถ register ผลิตภัณฑ์ เราต้องให้ทุกคนมาใช้ผลิตภัณฑ์คนไทยให้มากที่สุด รวมทั้งจัดซื้อภาครัฐด้วย สิ่งสำคัญคือต้องผลักดันให้อุตสาหกรรมไทยกลับมาเข้มแข็งทัดเทียมกับต่างชาติ สิ่งเหล่านี้เราควรจะมีองค์คาพยพสำหรับสนับสนุนเขา เรามี บี โอ ไอ สำหรับสนับสนุนคนที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ทำไม บี โอ ไอ ไม่ปรับหน่วยงานหนึ่งส่วนหนึ่งหรือแผนกหนึ่งช่วยคนไทยที่เป็นอุตสาหกรรมไทยให้ได้ บี โอ ไอ ได้ง่ายกว่าต่างชาติ หรือช่วยคนไทยที่เริ่มแข็งแรงแล้วไปต่างประเทศได้ง่ายขึ้น ไปสามารถที่จะลงทุนในต่างประเทศได้ผลผลิตได้กำไรที่มากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าเราต้องรีบแก้ตรงนี้ คือกำลังสร้างรายได้ให้คนไทยแข็งแรงขึ้น ไอ้การดึงต่างชาติมาลงทุนผมไม่ได้ปฏิเสธ ยังคงดำเนินต่อไป เราไม่ได้กีดกัน เรามี สิบสอง S curve ก็ยังเป็น สิบสอง S curve แต่ถามว่า สิบสอง S curve มีบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กทำได้ไหม ไม่มีทางเลยครับ มีแต่บริษัทใหญ่ ปตท เอส ซี จี ไทยเบฟ ซี พี พวกนี้ทำได้ แต่บริษัทเล็กๆจะไม่ได้ พอไม่ได้มันก็จะไม่ได้ประโยชน์ทางด้านแท็กเหมือนต่างชาติ ทำไมไม่ให้พวกนี้มีโอกาสได้ S curve ได้ง่ายขึ้น โดยกติกาเอ่ออาจจะน้อยกว่ากติกาที่ต่างชาติได้ เพราะถ้าใช้กติกาเดียวกันเนี่ยเราไม่มีทางนะครับ เราจะไปแข่งขันเขาก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเราต้องให้บริษัทเล็กๆขนาดกลางเนี่ยเติบโตได้ ผมมองถึงวันนี้มันต้องปรับรูปแบบ ผมจะไม่ได้ดูตัวเลข จี ดี พี เป็นหลักหนึ่ง ตัวเลข จี ดี พี เอส เอ็ม อี อย่างน้อยเนี่ยสามปีนี้เรามีปัญหาโควิด ผมบอกได้เลยว่า เอส เอ็ม อี ทุกรายเราจะไม่เก็บภาษีนิติบุคคล สาม ปี เพราะว่าคุณมีปัญหามา สาม ปีนี้ให้เขามีรื้อฟื้น เขามีโอกาสพัฒนา เสร็จแล้วเนี่ยช่วยเรื่องปรับโครงสร้างนี้ แต่ทุกคนต้องเข้าสู่ระบบหมดนะ เข้าระบบ e-tax e-invoice ของรัฐ เพื่อต่อไปเขาเองก็สามารถที่จะกู้เงินแบงก์อะไรได้ง่ายขึ้นทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ง่ายขึ้นทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องนำเสนอ สองก็คือดึงเรื่องการท่องเที่ยว ดึงต่างๆให้เข้ามาให้มากที่สุด จัดอีเวนต์ระดับโลกเนี่ยให้บ่อยๆนะปีหนึ่งสิบสองครั้งต้องมี สิบสอง อีเวนต์นะครับ เรามีอีเวนต์ที่ระดับโลกสนใจคือสงกรานต์อย่างเดียว เราจะทำอย่างอื่นได้ไหม อี ดี เอ็ม Sport เอ่ยอะไรเอ่ย ที่เราจะดึงอีเวนต์ยักษ์ๆเข้ามา ลงในพื้นที่กทมลงในพื้นที่ต่างจังหวัด คือปลุกกระแสอีเวนต์ให้คนมาท่องเที่ยวไม่ใช่นึกแค่ภูเก็ต เอ่อ สมุยกรุงเทพ เคยนึกถึงอีสานไหม นครพนมเอ่ย อุดรเอ่ย เรามีพื้นที่เหล่านี้จะดึงยังไงศักยภาพเข้ามา ให้เกิดการท่องเที่ยวที่ดีขึ้น กฎหมายที่เป็นอุปสรรคทั้งหมดต้องเอาออกไปก่อน โดยพรรคเองมีนโยบายออกพรกหนึ่งฉบับ ซึ่งจะแขวนกฎหมายที่เป็นอุปสรรคทั้งหมดพันกว่าฉบับ ซึ่งเราดูอยู่ มันเยอะมาก คุณจะเปิดร้านอาหารเปิดอะไรเนี่ยนะครับ แม้แต่โรงแรมเดียวกัน คุณจะเปิดขายเหล้าอยู่คนละชั้นนี่มันก็จะต้องใบอนุญาตคนละใบอะไรเงี้ย มันมีเรื่องสลับซับซ้อนเยอะ เรื่องเหล่านี้ให้เขาเกิดความสะดวก ไม่ต้องอะไรแค่อย.ก็ปวดหัวแล้วครับ คือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยผมค่อนข้างพร้อมทุกอย่างละ ผมมีรายได้ที่ดี มีบริษัทที่เจริญ ผมมี status สังคมที่ประสบความสำเร็จมาเยอะพอสมควร ผมไม่จำเป็นจะต้องมาเป็น นักการเมือง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มุ่งหวังคืออุดมการณ์เลย เพราะมาอยู่กับคุณหญิง คืออุดมการณ์ของพรรคที่จะต้องการช่วยคนตัวเล็ก ผมเป็นคนตัวเล็กมาก่อน แล้วรู้เลยว่าถ้าโตขึ้นมามันจะช่วยคนได้อีกมหาศาล ช่วยเศรษฐกิจได้อีกมหาศาลและนี่คืออุดมการณ์ผมไม่คิดว่าเข้ามาจะพลิกประเทศได้ภายในหนึ่งปีสองปี แต่เราคิดว่าอย่างน้อยถ้าเราไปดูอยู่ตรงไหน ผมคิดว่าผมสามารถพลิกสถานการณ์ได้ ผมเคยพลิกสถานการณ์ของบริษัทผมจากเล็กๆผ่านทุกอุปสรรคไม่ว่าต้มยำกุ้งทุกอย่างโตขึ้นมาได้ ผมสามารถพลิกสถานการณ์ของสภาอุตสาหกรรมเคยแตกแยกจนกระทั่งเป็นหนึ่งอันเดียวกัน จนสภาอุตสาหกรรมเป็นที่ยอมรับของสังคมได้ เพราะด้วยการที่เรามีความจริงใจมีอุดมการณ์และหาทุกคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันทำให้มันดี นี่คือสิ่งที่ผมมั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำได้ เพราะเรามีความตั้งใจจริง คนที่อยู่ในพรรคทุกคนมีความตั้งใจจริงที่ต้องการให้ประเทศนี้ดีขึ้น